และนี่คือหนึ่งในคณะ ที่ใจเด็ดสุดๆ ไม่ว่าน้องจะเลือกหนึ่งหรือสองนะฮะ น้องดูฮะเขาใช้ TGAT กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคป่ะ อันเนี้ยยืนพื้นเลย แต่หนึ่งกับสองต่างกันตรงไหนฮะ ต่างกันที่ว่าถ้าใครเลือกแบบหนึ่งเนี่ยนะ น้องต้องไปเน้นชีวะ A level ชอบไหมชีวะ ใครเก่งชีวะเยอะๆเนี่ยน้องเลือกแบบหนึ่งเลย โอเคป่ะ แต่ถ้าน้องเลือกแบบสองเนี่ยน้องไม่ต้องไปเน้นชีวะ A level แต่น้องต้องไปสอบวิทยาศาสตร์ประยุกต์ นั่นหมายความว่าน้องจะเรียนน้องจะสอบวิทยาศาสตร์ที่ง่ายลง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ น้องต้องสอบทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะโลกและอวกาศ ทันใช่ไหมฮะ คำถามตอบตัวเองในใจเลือกหนึ่งหรือสอง ถ้าถ้าจะต้องเข้าเลือกหนึ่งหรือสองฮะ เลือกหนึ่งอ๋อเด็กสายวิทย์ใช่ไหมเลือกชีวะไปตัวเดียวดีกว่า เพราะถ้าไปเลือกวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะ เจอฟิสิกส์ หนีมันก่อนแล้วกันฟิสิกส์เนี่ย เกลียดจังเลยก็ก็หนีมันไป และไม่ได้เจอฟิสิกส์เดียวนะ ไปเจอโลกอวกาศด้วยไหม ธรณีอุตุโห มันทิ้งไปหมดแล้ว ไม่เลือกก็เลยไม่เลือกสองเลือกหนึ่ง แต่หนึ่งกับสองต่างกันตรงที่ว่าใครเลือกหนึ่งมีสามสิบที่นั่ง ใครเลือกสองมีสิบห้าที่นั่งก็ไปวิเคราะห์เอา แต่สุดท้ายให้ทายว่าคนเลือกหนึ่งหรือสองเดา คำตอบคือคนไม่ค่อยเลือกทั้งหนึ่งและสอง อย่าลืมว่ามันมีกี่ way นะ สาม way ส่วนใหญ่คนเทไป way ที่สามและสุดๆสุดๆในประเทศเนี่ยมีไม่กี่คณะที่ใจเด็ดขนาดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย ย้ำว่ามีไม่กี่คณะนะครับและนี่คือหนึ่งในคณะ ที่ใจเด็ดสุดๆ TGAT ล้วนไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟิสิกส์ไม่ต้องเรียนเคมีไม่ต้องเรียนชีวะไม่ต้องเรียนคณิตไม่ต้องเอา อยากเข้าคณะอย่างมุ่งมั่นเก็บที่ แกดสามพา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์.